กลับมาในช่วงที่2ครับคุณผู้ชมยังอยู่กับผมการุณชางเรืองครับและแพทย์หญิงปิยมาศกาญจนหัตถกิจครับคุณหมอติ๊กครับกลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้ครับยังมีคำถามอยากถามคุณหมอเยอะมากๆครับเกี่ยวกับเรื่องของรูขุมขนคุณหมอถ้าผมถามว่าการมาร์กหน้ามันเป็นการช่วยดูแลผิวมันช่วยทำให้ผิวหน้าเนี่ยมันกระชับในเรื่องของรูขุมขนด้วยไหมครับคุณหมอ
การมาร์กหน้าเนี่ยเหมือนเป็นการทำให้การดูดซึมของครีมหรือว่าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
ลงผิวได้ดีขึ้นเพราะว่าเป็นการ
อืม
occlude มันคือทาไปปุ๊บแล้วเอาอะไรมาปิดไว้
อืม
นะคะทีนี้ ถ้าส่วนผสมอันนั้นเนี่ยการมาร์กเนี่ยถ้าเป็นมาร์กที่ค่อนข้างจะเย็น
ครับ
พอเปิดออกมาปุ๊บเขาก็จะดูเล็กลง
ครับ
นะคะก็เป็นตามกลไก
ครับ
นะคะถ้ามาร์กที่ค่อนข้างจะสดชื่น
ครับ
ก็จะทำให้ดูหน้าดูเรียบเนียนขึ้นหลังจากมาร์กเสร็จ
อืม คุณหมอผมถามนิดนึงว่าเวลาที่มาร์กหน้า
ค่ะ
มันช่วยทำให้รูขุมขนเนี่ยมันกระชับใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันอยู่ได้นานเท่าไหร่ครับคุณหมอ
ก็เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเหมือนกัน คือไม่ได้ตลอดยาวนานนะคะเมื่อไรก็ตามพอเรา
ครับ
ระยะเวลาผ่านไปเป็นชั่วโมง
ครับ
เราได้ทำ activity ต่างๆนะคะทุกอย่างก็เริ่มกลับเข้ามาเหมือนเดิม
ครับ ครับ
นะคะนะ
อย่างนี้ถ้าอยากรูขุมขนกระชับมาร์กหน้าทุกวันได้ไหมฮะ
<laughs> ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องใช้ตัวอะไรอะค่ะคือเช่นคือขึ้นอยู่กับครีมที่เราใช้ลงก่อนตัวมาร์กแล้วนะคะ
อืม ครับ ครับ
นะถ้าบอกว่าครีมตัวนั้นเนี่ย มีความระคายเคืองอยู่
ครับ
นะคะถ้าเราใช้เป็นประจำทุกวันเนี่ย
ครับ
มันอาจจะระคายเคืองกับผิวเกินไป
ครับ
นะคะก็ต้องอาจจะ เว้นระยะเวลา
อืม
นะคะ
อย่างมาร์กบางตัวครับคุณหมอครับเขาบอกว่าต้องมาร์กสัปดาห์ละครั้งหรือสัปดาห์ละ2ครั้งแบบนี้ครับ
ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะค่ะ
มาร์กพวกเนี้ย
ก็ต้องดูว่ามาร์กนั้นอะไรบางคนเนี่ยจะเป็นมาร์กวิตามินซีอย่างเงี้ย
ครับ
นะคะบางคนก็จะเป็นมาร์กแบบ whitening กลุ่มของ whitening นะคะ
ครับ ครับ
บางยี่ห้อหรือบางผลิตภัณฑ์เนี่ยอาจจะเป็นมาร์กแล้วอาจจะบวกกลุ่มของที่ผลัดเซลล์ผิวด้วย
อืม
ทีนี้เราก็ต้องก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกมาร์กอะไร
อ๋อ
นะคะถ้ามาร์กเป็นพวกมอยเจอไรเซอร์ก็อีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คือถ้ามาร์กผลัดเซลล์ผิวเนี่ยผลัดทุกวันก็ไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวเพราะว่ามันจะระคายเคืองกับผิวเกินไป
ครับแล้วผิวจะบาง
แล้วก็จะทำให้เราทาอะไร
ครับ
หรือไปสัมผัสโดนมลภาวะภายนอกเนี่ยมันจะเกิดผลได้ง่ายขึ้น
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ครับคุณหมอครับคราวนี้นอกจากการมาร์กหน้าถ้าเราใช้ทรีทเมนต์ช่วยกระชับผิวหน้าเนี่ยครับคุณหมอมันช่วยได้ไหมครับ
อืม ค่ะ ทรีทเมนต์บางตัวนะคะจะเป็นตัวที่ทำให้มีการเขาเรียกว่าการหดตัวของผิวชั้นบนนะคะนะ
อืม ครับ
ก็ส่วนใหญ่แล้วทรีทเมนต์จะมีความ หลังทำก็จะมีความเย็นเกิดขึ้นนะคะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการ
ครับ
dermabrasion การกรอเนี่ยนะคะก็จะทำให้ผิวตรงนี้นะหดตัว
ครับ อืม
นะคะมันก็จะช่วยได้แค่ระดับหนึ่งนะคะ
ครับ
ซึ่งอาจจะ ไม่ลึกเท่ากับเลเซอร์เลเซอร์จะได้ผลค่อนข้างชัดเจนกว่า
ครับ ครับคุณหมออย่างเช่นสมมุติว่าทรีตเมนต์ด้วยคลื่นเสียง
อือฮึ
คลื่นเสียง
อ๋อค่ะ
ด้วยเครื่องกระตุ้นกล้ามเนื้อผิวหน้าแบบนี้ครับหรือว่าด้วยลำแสงแบบนี้ทรีตเมนต์ต่างๆเหล่านี้อันนี้ช่วยไหมฮะ
ค่ะ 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 อย่างลำแสงเนี่ยช่วยเพราะว่าเขาลงค่อนข้างลึก
ครับ
อย่างคลื่นเสียงเนี่ยก็ช่วย
ครับ
นะคะ แล้วไม่มีอะไรเมื่อกี้อะไรนะ
คลื่นเสียงฮะ
ลำแสงคลื่นเสียงใช่ไหมคลื่นพวกนี้ช่วยนะคะนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อย่างที่อธิบายไปแล้ว
ครับ ครับ
มันได้ระยะเวลาหนึ่งเหมือนกัน
แค่ระยะเวลาเดียว
ใช่ค่ะนะคะ
มันเหมือนกับการที่เรามาร์กหน้าเองไหมฮะ
จะได้มากกว่านั้นเพราะว่าเขาลงได้ลึกกว่าเขาไปกระตุ้นให้ชั้นคอลลาเจนหรือมีการสร้างเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
มันก็จะไปเบียด ที่อธิบายไปทำให้มันแน่นขึ้น
ครับ อ๋อนั่นแปลว่าสมมติเดี๋ยวผมเข้าใจผิดหรือเปล่าเดี๋ยวคุณหมอต้องอธิบายผมต่อนะว่าถ้าเรามาร์กหน้าเอง
ค่ะ
นะครับหรือว่าใช้โทนเนอร์เช็ดผิวหน้า
อ่าฮะ
ผิวหน้าเนี่ยรูขุมขนมันจะเกิดความกระชับขึ้น
อ่าฮะ
ในระยะเวลาหนึ่งเนี่ยหมายความว่ามันจะอยู่แค่ช่วงระยะเวลาจนกว่าที่เราจะทำ activity และมีเหงื่อออกมีความร้อนออกมารูขุมขนมันก็จะค่อยๆกว้างออกเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าใช้วิธีการเป็นพวกของการทรีทเมนต์ต่างๆโดยใช้คลื่นเสียงคลื่นแสงพวกนี้ระยะเวลาหนึ่งคือมันจะยาวนานกว่าอาจจะอยู่ประมาณ1เดือน2เดือนแบบนั้นหรือเปล่าครับคุณหมอ
ขึ้นกับจำนวนครั้งที่ทำ
อืม
ถ้าเกิดว่าเราทำไปหนเดียว
ครับ
เราหวังผลว่าโอ้โหจะอยู่ได้1เดือน2เดือนเนี่ยคงไม่ใช่
ครับ
นะคะเพราะว่าการกระตุ้นครั้งหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันอาจจะมีการสร้าง หรือได้มากหรือน้อยหรือไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับผิวแต่ละคนว่าเขาตอบสนองต่อเครื่องอันนั้นแค่ไหน
อืม ฮะ ครับ
นะคะแต่ถ้าทำไป2 ครั้ง3 ครั้ง
ครับ
อะละมันเริ่มมีจำนวนมากพอการกระตุ้นคอลลาเจนข้างล่างเริ่มจะมีจำนวนมากพอที่จะไปทำให้ผิวมันแน่นขึ้น
อ๋อ ครับ
พอแน่นขึ้นมีการทำให้หดตัวได้
ครับ
นะคะ ก็
คุณหมอวัยมีผลไหมฮะ
นี่ค่ะ วัยมีอย่างที่อธิบายไปแล้วไงว่าพอแก่ตัวลง
อืม
นะคะก็การเหี่ยวของผิวก็มากขึ้น
ครับ ครับ
นะคะก็ไปทำให้รูมัน โดนดึงลงมามากขึ้นก็จะเห็นปากที่เปิดมากขึ้น
อื ม อย่างนั้นแปลว่าคนที่อายุมากต้องใช้การกระตุ้นที่มากกว่าคนอายุน้อย
หมายถึงความแรงหรือยังไงคะ
ใช่ครับ
ก็คิดว่ามันเป็นการกระตุ้นเนี่ยการกระตุ้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความลงลึกของเครื่องมือนั้น
อ๋อครับ
นะคะ แรงหรือเบาเนี่ยส่วนหนึ่งก็ต้องคนไข้ด้วย
ครับ ครับ
เรื่องของสีผิวด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของความเรียกว่าความทนได้ของ
ครับ ครับ ครับ
ความเจ็บพวกนี้จะมีความร้อนเกิดขึ้นเขาอาจจะเจ็บได้นะคะนะ
ครับ ครับ ครับ
ก็แรงอาจจะลงลึกกว่า
ครับ
นะคะก็ไม่ได้หมายความว่าคนแก่ก็จะต้องอะไรที่ต้องแรงกว่าแต่
อืม
เขาอาจจะกระตุ้นได้ยากกว่า
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าเขาอายุเยอะแล้วพออายุเยอะแล้วปุ๊บเนี่ยจะกระตุ้นให้เกิดการสร้างใหม่เนี่ย
ครับ ครับ
มันยากกว่าคนอายุน้อย
มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนานกว่า
ๆใช่ ใช่
คุณหมอครับครับ
แล้วก็อาจจะเห็นผลได้ไม่เร็วเท่ากับ คนที่อายุน้อยๆมาทำ
ครับคุณหมอครับคราวนี้ถ้าสมมุติว่าบางคนบอกว่าพอฟังแล้วเนี่ยตัวเองไม่เคยเดินเข้าคลินิกเลยไม่เคยเข้าสถานที่ดูแลความงามเลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อยากที่จะใช้เป็นพวกผลิตภัณฑ์บำรุงผิว
อือฮึค่ะ
นะครับคราวนี้วิธีการที่จะเลือกผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าแทนการกระตุ้นด้วยเครื่องมือต่างๆแบบนี้ครับ
ค่ะ
มันจะต้องเลือกผลิตภัณฑ์อะไรยังไงบ้างครับคุณหมอ
ก็ อย่างที่บอกนะคะถ้าคนคนนั้นเนี่ยหน้าค่อนข้างมัน
ครับ
นะเราก็เลือกตัวที่ทำให้ความมันลดลง
เป็น oil free ไปซะ
นะคะ oil free แล้วก็ตัวที่ลดความมันต่างๆนะคะกลุ่มของ
อืม
BHA จะลดความมันได้
ครับ
นะคะ แต่ว่าถ้าคนในที่ค่อนข้างอายุเริ่มมีแล้ว
อายุเริ่มเยอะแล้ว
นะคะอาจจะตัวอาจจะใช้นอกจากแล้วก็ หน้ามันด้วยก็ใช้กลุ่มที่เมื่อกี้ว่าไปแล้วก็บวกกับการเสริมสร้างคอลลาเจนด้วย
ครับ ครับ อื
นะคะไม่ว่าจะจากภายใน
มครับ ครับ
ออกมาแล้วก็จากภายนอกเข้าไปด้วยนะคะพวกนี้ก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวช่วยกันสร้างนะคะนะแต่อาจจะเขาเรียกว่า
ครับ อืม
ไม่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเห็นผลทันตาเหมือนกับใช้เลเซอร์ยิง
อืม ครับ ครับ
นะคะ
คือเลเซอร์เนี่ยคือต้องการการเห็นผลเดี๋ยวนั้นหรือว่าต้องใช้ระยะเวลา
เห็นผลเร็วๆเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เร็วหน่อย แต่การใช้จริงๆการใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าเนี่ยมันก็เห็นผลเหมือนกันแต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนานกว่า
ยาวนานกว่าแต่ข้อดีของเขาก็คือในเรื่องของความระคายเคืองนะคะหรือว่า
อืม
คือการยิงเลเซอร์เนี่ยมีข้อดีในเรื่องของความเร็วอะไรได้เห็นผลได้ชัดเจนแต่ว่า
ครับ ครับ
อาจจะมีข้อเสียว่าเขาอาจจะมีความร้อนเกิดขึ้นนะอาจจะมีการความร้อนเนี่ยก็ไปทำร้ายผิวเราได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีข้อดีข้อเสียของแต่ละอย่างไป
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
อ๋อนั่นก็คุณผู้ชมเองต้องเลือกแล้วแหละนะครับมีทางเลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ว่าเอ๊ะถ้าอยากสวยเร็วมันก็ต้องเสี่ยงว่าเอ๊ะมันจะระคายเคืองหรือเปล่า
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็แต่ว่าถ้าอยากจะทาก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักนิดนึงอาจจะต้องใจเย็นหน่อยแต่ยังไงก็เห็นผลนะฮะ
ค่ะ ก็อาจจะระดับหนึ่งด้วยนะคะ
ฮะ ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรูขุมขนกว้างเนี่ยบางทีอาจจะอย่างที่บอกนะคะ
ครับ
ว่าค่อนข้างจะแก้ไขได้ยาก
อื
แก้ไขได้ยากแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเราพยายามดูแลไว้ป้องกันไว้
ม ครับ
ให้คอลลาเจนเขาอยู่เยอะๆนะคะนะถึงแม้เราหน้ามัน
ครับ ครับ
นะแต่ว่าถ้าคอลลาเจนเรายังดีอยู่เนี่ยมันก็จะไม่กว้างไปกว่าเดิม
ครับ อื
นะคะ
มครับก็ยังช่วยได้คุณหมอคำถามสุดท้ายนะครับถามว่าเอ๊ะการอบซาวน่า
อือฮึ
การอบซาวน่าการอบไอน้ำเนี่ยนะครับมันทำให้รูขุมขนเนี่ยกว้างขึ้นกว่าเดิมอีกจริงไหมครับ
ก็เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเพราะร่างกายเราก็ต้องขับความร้อนออกอะค่ะ
ครับ
นะคะพอมันโดนมันเป็นปฏิกิริยาของร่างกายอยู่แล้ว
ครับ
นะคะที่พอเจอความร้อนปุ๊บ รูก็ต้องเปิด
ครับ
นะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับคุณหมอครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ครับสนับสนุนโดย
ค่ะ
Giffarine Oil Control Lotion ครับโลชั่นลดความมันส่วนเกินคงไว้ซึ่งความนุ่มนวลสดใสครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อสักครู่เดียวครับ